สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saolaotai konkaiban คือเก่าเนาะ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามแลง ซึ่งมื้อนี้นางสิมาแกงหน่อไม้ <coughs> หน่อไม้หน้าแล้งเนาะพี่น้อง หน่อไม้เอิ้นว่า <laughs> แหนงหน่อไม้นั่นเอง มีพี่น้องอยู่ทางสี่แยกเพิ่นมาเนาะ เพิ่นก็ได้เอาหน่อไม้มาให้ มื้อนี้นางสิแกงใส่ <coughs> กุ้ง กุ้งไปสอนมาจากแคมท่านี่เนาะ แล้วก็แกงใส่เห็ดหูหนู ยอดบักอือ แล้วก็ผักขา แล้วก็ผักขะแยงแห้งเฮาเนาะ ยามนี้บ่ค่อยมีผักขะแยง เพราะว่ามันเป็นหน้าแล้ง ผักขะแยงก็เก็บไว้ตั้งแต่ช่วงพู้นแหละ เกี่ยวข้าวแล้วพู้นเนาะ ขั้นตอนการเฮ็ด <coughs> ง่ายๆ พี่น้อง ใส่บักพริกสดหรือว่าพริกหลอ บ้านนางเอิ้นพริกหลอเนาะ ลงไปก่อน อันนี้ก็เป็นน้ำข้าวเบือเด้อ น้ำข้าวเบือ แล้วก็น้ำใบยะนางเนาะ ที่นางตำแล้วตองไปแล้วนี่ ใส่ลงไป แกงหน่อไม้นี่บ่ได้กินเหิงเติบเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่ลงไป จากนั้นก็สิใส่บักพริกตำเนาะ ใส่ทั้งพริกหลอพริกตำมื้อนี้ ค้างไฟ ใส่เกลือหน่อยหนึ่ง ใส่เกลือลงไปก่อน ค้างไฟกันเนาะบัดนี้ ดังถ่านพี่น้อง หลังจากที่ข้าวเบือสุกเนาะ นางก็สิใส่ปลาแดกไป ปลาแดกปลาซิว มืดๆ แน่เนาะ ยามกลางคืนเลยบ่ค่อยเห็นปานใด โอ้ ฮ้อนฮ้อน ต่อไปนางก็สิใส่เห็ดหูหนู ใส่เห็ดหูหนูไปเลยบัดนี้ บ่ค่อยเห็นดอกเนาะ เพราะว่ามันมืด บ่ได้มาติดไฟหม่องนี้ หม่องหม้อ ไฟ ถ้าสิติดหลายจุดหลายแบบว่าไฟมันก็บ่เพียงพอนะ เพราะว่าเราใส่แผ่นเก็บแสง เราบ่ได้ใส่แบบว่า <coughs> อันนั้นใหญ่ แผ่นประมาณส่ำกลาง เห็ดหูหนูกับผักนี่ใส่ไปพร้อมกันเลยเนาะ เพราะว่ามันสุกแล้วจั่งสิอันนี้ได้เลย คนมาเนี่ย ส่ำนี้ก็เป็นตาแซ่บแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่กุ้งลงไปบัดนี้ พอ ใส่แป้งนัวพี่น้องบัดนี้ ใส่หลายแซ่บหลาย แป้งนัว หลังจากนั้นนางก็สิใส่ผักกะแยงแห้งเนาะ ใส่ลงไปเลย ใส่ปั๊บก็สิปรุงเลยแหละ ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเบิ่งแล้ว
เป็นตากินบ่พี่น้อง แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ใส่กุ้ง
กินง่ายๆ พี่น้องเอ้ย นี่อยู่บ้านเฮาเนี่ย
เบิ่ง เบิ่ง กุ้ง
กุ้งแม่น้ำของเด้นี่ หลานไปสอนเพิ่นก็ได้แบ่งให้ ตักหลายสิกินเบิดอยู่บ่
มีแต่บ่เหลือ สิกินเล่น อยากกินแฮง พอละ มาเด้อ กินข้าวพี่น้อง เอาถ่ายรูปนะ รีบถ่ายรูป ถ่ายเห็นแต่ถ้วยนะ กินก่อน กินก่อน แกงใส่ปลาแดกปลาซิวบ่ค่อยคักปานใด <coughs> บ่คือปลาแดกปลาใหญ่ มันสินัวกว่ากัน ปลาแดกปลาน้อยบ่ค่อยนัว มื้อนี้อ้ายก็พุ่นเนาะ หลังกล้อง ลูกชายก็บ่อยู่
ใส่กินเฟออิ่มเลย
กินได้บ่
หามกินข้าวอิ่มหรือบ่
กินเข้าไป
มันสิออกขม
ๆ ให้สนางกินให้เบิ่งพี่น้อง
ออกว่าเป็นขมๆ ปลาแดกปลาซิว
บ่มีไผถือกล้องให้
เพราะว่าเป็นปลาแดกปลาใหญ่มันสิบ่ขม <coughs> แต่ก็แซ่บอยู่ แต่ว่าคนละแบบอะนะ
เดี๋ยวมาแม่กินข้าวกันพี่น้องเอ้ย บ่มีคนถือกล้องให้ เอาเท่านี้ไปก่อน
สบายดี